เดี๋ยวจะ ให้คุณป้าเล่าให้ฟังว่าอาการก่อนที่จะตัดสินใจทานดีคอนแทคมีอาการยังไงบ้างคะ
อาการที่เป็นคือตามัว เป็นต้อลมอะค่ะ แล้วก็มองไม่ชัด มีวุ้นที่ตา ก็ทานไป6 เม็ดรู้สึกดี มองเห็นชัดไม่มัว
ค่ะสามารถสู้แสงได้
ค่ะ
ดูทีวีก็คือเมื่อก่อนนี่คือต้อง
ดูเมื่อก่อนต้องใส่แว่นดูตอนนี้ไม่ต้องใส่แล้วก็ชัด
อ่าฮะ ก็คือประทับใจในดีคอนแทคมากใช่ไหมคะ
ดูได้
สวัสดีค่ะใครเป็นต้อกระจกมาทางนี้นะคะก่อนทานคุณป้ามีปัญหาสายตายังไงคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนทานก็มันมีแบบชักใยออกจากสายตาจ้ะ <clears throat> ก็ดีขึ้นจ้ะ
อยากย้ายออกจากสายตาคือหมายถึงว่ามีอยากย้ายลอยไปลอยมาเหรอคะแล้ว
อือฮึ จ้ะ
คุณป้านี่มีปัญหาต้อกระจกด้วยใช่ไหมคะ
ต้อกระจกต้อเนื้อด้วยจ้ะ
อ๋อค่ะแล้วก็ถ้าเป็นหยักย้ายลอยไปลอยมาจะเป็นวุ้นในตาเสื่อม
จ้ะ
ค่ะแล้วเป็นมานานหรือยังคะ
เป็นมาได้หลายปีแล้วจ้ะ
หลายปีแล้วแล้ว
ก็
ค่ะ
ทานยานี้ก็ดีขึ้นอ่ะจ้ะ
อ๋อทานดานี้ด้วยดี
เพิ่งยังไม่ถึงกล่อง
อ๋อยังไม่ถึงกล่องนะคะค่ะงั้น คุณป้านะคะมีปัญหาสายตาเป็นต้อกระจกต้อเนื้อแล้วก็เป็นวุ้นในตาเสื่อมคุณป้าทานไปแค่ยังไม่ถึง1กล่องนะคะคุณป้าประทับใจมากอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะค่ะตอนที่ทานเข้าไปแล้วอ่ะมีความรู้สึกไงคะว่ามันดีขึ้นคือการมองเห็นภาพชัดขึ้น
จ้ะชัดขึ้น
ค่ะแล้ววุ้นในตาที่ลอยไปลอยมาก็คืออยากได้ลอยไปลอยมาลดลงไหมคะ
อืม จ้ะลดลงจ้ะ
สัมผัสได้ด้วยตัวเองเนาะค่ะตอนนี้ประทับใจมากเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะประทับใจ
สวัสดีค่ะวันนี้ปุ๊กมีโอกาสมาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะลูกค้าเลือกผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคเพื่อฟื้นฟูดวงตานะคะลูกค้าท่านนี้นะคะชื่อคุณพรหมมานะคะมีอาชีพรับจ้างซักรีดนะคะอยู่แถวตลาดประชานิเวศนะคะ ลูกค้าอายุ 49 ปีมีปัญหาสายตาก็คือว่าลูกค้ามองไม่เห็น 3-4 ปีมาแล้วนะคะใช้ชีวิตลำบากมากก็เลยตัดสินใจเลือกลองผลิตภัณฑ์ทานดีคอนแทคดูค่ะหลังจากนั้นนะคะลูกค้ากลับมาใช้งานดวงตาได้อย่างเป็นปกติค่ะก่อนอื่นต้องถามกันค่ะนะคะว่าพี่อ้นนะคะตอนที่มีปัญหาสายตาค่ะมีปัญหาสายตายังไงบ้างคะ
ตอนแรกพี่เป็นตามัวมองไม่เห็นเป็นวุ้นในตาเลยตัดสินใจลองดู
ค่ะ อืม อืมค่ะ
พี่ก็เลยลองดูลองกล่องแรกก็ยัง รู้สึกว่านี่พอกล่องที่สองพี่ก็ดีขึ้นดีขึ้นมากเลยตอนนี้น่ะ
อืมค่ะตอนนี้ก็คือมองเห็นชัดเลยใช่ไหมคะเห็นบอกเมื่อก่อนมองไกลๆมองกระจกตัวเองก็ไม่เห็นเลยมองไม่เห็นตัวเอง
มองเห็นชัด ยังอยากจะมองหน้าตัวเองว่าเออใช้ครีมอันนี้มัน ทำไมหน้าเรามันคล้ำมันอะไรพี่ก็มองไม่เห็นไงแต่ตอนนี้พี่มองเห็นได้หมดพวกน้องๆมานั่งอยู่นี่พี่ก็มองเห็น
อื มค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะท่านอาจารย์ชื่อท่านอาจารย์อะไรคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อพรชัยหะโทนะครับ เป็นครูอยู่โรงเรียนยางคำวิทยาจังหวัดร้อยเอ็ด
ค่ะ นะคะอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้อายุ 59ปีเต็มนะครับ
อายุ59 ปีอ๋อค่ะมีปัญหาสายตายังไงคะก่อนที่จะทานนะคะ
สำหรับเรื่องสายตา เพราะว่าเมื่อก่อนนี่ผมจะใช้มอเตอร์ไซค์ประจำนะครับมาโรงเรียน
ค่ะ อือฮึ
นี่จะขี่รถมอเตอร์ไซค์มา
ค่ะ
แต่ก็ปรากฏว่าเวลาขี่รถมาเนี่ยรู้สึกแสบตานะครับ
จ้ะ
มัน ต้านลมมาตลอด
อืมค่ะ
แล้วทีนี้ก็รู้สึกแสบตาแล้วก็มีน้ำตาไหล แต่พอดีก็ได้มีผู้มาแนะนำเกี่ยวกับตัวยา
ดีคอนแทค
ดีคอนแทค ลองกินเองสามารถสัมผัสได้นะครับ
ค่ะ
กิน2 เม็ดแรกจะมีความรู้สึกว่า
อือฮึ
สบายตาไม่มีความแสบ
อ๋อค่ะ
ในไอ้ ตานี่รู้สึกว่าจะลด
อืมอืมค่ะ
ลงมาก ความพร่ามัวของสายตานี่
ดีขึ้น
ก็ดีขึ้นนะมองชัดเจน
มองเห็นชัดขึ้นอ๋อค่ะค่ะเป็นมากี่ปีแล้วคะ
เรื่องไอ้
สายตา
สายตานี่ก็เป็นมานานนะ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ขับรถมา นานอยู่โรงเรียนนี่ก็ตั้ง
ค่ะ
แต่ก็ปรากฏว่านี่แหละมาลองกินดูมันจะสัมผัสได้ในตัวเอง
ค่ะ อืมค่ะ
ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอเลยไม่ต้องไป
เนี่ยค่ะท่านอาจารย์ทานจริงนะคะค่ะเป็นมานานนะคะแต่ว่าทานไปแล้ว 2เม็ดเท่านั้นนะคะก็สามารถสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้เป็นอย่างดีนะคะอาการพร่ามัวหายไปน้ำตาหยุดไหล
เป็นนาน ก็เลย ผ้ามัว น้ำตาหยุดไหลอาการแสบตานี่หมดไป
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะค่ะประทับใจมากเลยนะคะก็ถ้ามีคะแนนให้ดีคอนแทคสัก10คะแนนท่านอาจารย์ให้เท่าไหร่คะ
ครับผมให้เต็ม